วิธีการทำป้ายติดพวงหรีดนะคะ เมื่อเราปริ้นป้ายได้แล้วนะคะ ก็เอากระดาษมาตัดให้ได้ไซส์เท่ากับป้ายที่เราเลือกไว้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราจะใช้ไม้นะ ไม้ความยาวเท่ากับไซส์ของป้ายหรีดอะนะ เพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้น เพื่อให้ตัวป้ายหรีดอะแข็งแรงขึ้น ใช้ไม้ทาบลงไปนะ แล้วก็เอาลวดเนี่ยนะลวดสอดไป ลวดสอดไปใต้ไม้ แล้วก็เอาสกอตเทปแปะให้เขาอยู่นะ หลังจากนั้นเราจะใช้กรรไกรตัดลวดนะคะ ตัดลวดขึ้นมา ตัดแล้วก็ดึงลวดขึ้นมาค่ะ แล้วก็พันไว้ให้อยู่นะ แล้วเอาลวดอะพันกับไม้นะ พันไม้เสร็จติดสกอตเทปด้วยให้เรียบร้อยนะอ่ะน้องเขากำลังทำให้ดูนะคะนะ ติดเรียบร้อยนะ ไม้ที่ใช้จะใช้ประมาณไม้10 นิ้วอะเพราะว่าความลึกของไม้มันจะพอดี เราไม่ต้องตัด10ไม้จะพอดีเลยนะ หรือตัดก็ได้ตัดน้อยมาก แต่ถ้าใช้8นิ้วมันจะความลึกมันไม่พอ มันจะต้องต่อไม้นะ ไม้ที่พอดีของที่ร้านใช้คือไม้10นิ้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่น้องเขาพันข้างหนึ่งอ่ะถ้าอยากให้ตั้งก็พันตั้ง ไม่อยากให้ตั้งก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันงัดได้ แล้วเวลาตัวนี้ให้เอาไว้ใต้ไม้นะอ่ะพอละอีกข้าง โอเค ตัวนี้จะใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แล้วก็จะมาพัน นี่พันลวดนะ แล้วก็ติดสกอตเทป ติดที่ลวดเข้ากับไม้ไม่ให้เขาหลุดนั่นเองนะคะนะน้องเขาก็พันไป เวลาหลุด เวลาพันต้องไม่หลุดนะ เวลาดึงไม้ออกมาต้องไม่หลุด เพราะฉะนั้นเราจะพันเลยจากตัวลวดมาอีกนิดนึงนะเขาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะนี่อายกขึ้นสิหันหน้าทางนั้นมา โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าวเอามา แล้วก็เราก็จะแบบเอามาติดพวงหรีดเนาะแต่อันนี้เรายังไม่เสร็จเราติดให้ดูก่อน ไม่เป็นไร เราจะติดตรงกลางแบบนี้เลยนะ ตรงกลางเราจะใส่พ็อปนะ เราจะใส่พ็อปเข้าไป เนี่ยพ็อปสีน้ำเงินเนี่ยเตรียมใส่นะคะ นี่นะ แล้วก็ติดไปอย่างนี้เลยให้สวยงามเนาะโอเคนะคะ พี่ณใส่